รอให้น้ำเดือดก่อนนะเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะทุกคน แล้วแต่นะแล้วแต่ทุกคนเลย แล้วแต่ทุกคนเลยนะ ว่าจะใส่พริกเท่าไหนอะไรอ่ะ นะทุกคน กำลังทำมาม่ารำยอนอยู่นะฮะ ถือว่าอันนี้ส่วนประกอบก็มีเส้นมาม่าแล้วก็มี เบคอนแล้วก็มี เต้าหู้ปลา นะทุกคน เส้นใกล้จะสุกแล้วเราจะเทน้ำทิ้งนะ
อืม
เอาละนะทุกคนเราจะเทน้ำทิ้งเอาละนะฮะก็เทน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ซอส
หอยนางรม
หอยนางรม
อืม
โอ้
ป้าป้า
ขาว นะทุกคนซีอิ๊วขาว อันนี้ซอสญี่ปุ่น ซอสญี่ปุ่นนะ เมื่อกี้
อืม
โอ้โห เทไข่ เทไข่ นะเอาละแล้วก็เทไข่ลงไปนะ ทุกคน แล้วก็คน คน คนเอาละนะทุกคนถือว่าก็ เราต่อไปเราก็ใส่พริกนะอู้ ทุกคนดูนี่ไงเส้น
ไหนเดี๋ยวใส่พริกก่อน
เดี๋ยวใส่พริก
ไม่อย่าเพิ่งพูดนะเดี๋ยวใส่ไปก่อนแล้ววินก็รีบคนนะ
ไม่สต็อปน่ะมันอัดอยู่อ่ะ
stop อ้าวตายห่า
ต่อไปแล้วก็จะใส่เครื่องปรุงนะ ทุกคน นี่ฮะเราใส่พริกเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวคนพริกก่อน โอ้โห
เพื่อน
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน
ก็บอกสิเดี๋ยวเราจะใส่เดี๋ยวเราไปใส่จานกันนะครับเดี๋ยวแป๊บแป๊บอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเราจะใส่จานนะครับ
เดี๋ยวเอาใหม่
เอาละนะทุกคนเราจะคนแล้วก็เอาไปใส่จานนะ เดี๋ยวไป กินกันเลยนะทุกคน เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าก็เดี๋ยวไปกินกันเลยนะทุกคนเดี๋ยวไปกินเอาละนะเดี๋ยวเราจะชิมกันเลยนะ อร่อยครับ อร่อยฮะ อร่อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ